สวัสดีค่ะ <laughs> จะเสียงค่อยไปทำไม <laughs> พอดีว่าจิตมันบอกเนาะค่ะเนาะว่าเฮามาพื้นที่ของคนอื่น <laughs> พื้นที่ของคนอื่นคือห้องส่วนตัวของลูกค่ะ พอดีว่าปาขึ้นมาเอาเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เพื่อที่จะเอาไปดูดฝุ่นในส่วนข้างล่าง แต่ว่าลูกสาวเขาเอาเครื่องดูดฝุ่นนะคะมาใส่บนห้องเขา แล้วเขาก็ลืมเอาไปชาร์จแบตให้ปานะคะ ปาก็เลยต้องขึ้นมาเอา แล้วก็จะพาเบิ่งรูปค่ะ <laughs> เป็นการเข้าห้องโดยไม่ได้ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเขาก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ช่วงเวลาเนี่ย แล้วก็จะให้ดูรูปวาดดูไกลๆนะคะ เขาเอามาจากอินเทอร์เน็ตนู่นนั่นนี่ หรือบางรูปก็เป็นจินตนาการของเขานะคะ นั่นแหละค่ะ ให้เบิ่งวิถีเด็กน้อยฝรั่งลูกครึ่งนะคะ ครึ่งไทยครึ่งฝรั่งนะคะเนาะ เป็นลูกสาวปาเองค่ะ เป็นวัยรุ่น 16 ย่าง 17 นะคะ นี่แหละค่ะ ภาพวาดของเขา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวปาจะให้ดูค่ะ อ๋อ อยู่ห้องเนี้ยค่ะ เป็นห้องชั้น 3 นะคะ เดี๋ยวปาจะให้เบิ่งตรงข้างนอกตรงนั้นค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ อุ้ย <laughs> เขาอาจจะหวงรูปนะคะ ตรงนี้เป็นบันได บันไดเพื่อที่จะ ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุ <laughs> แสงค่ะ แสง เกิดเหตุไฟไหม้หรือว่าอะไรฉุกเฉินนะคะ เขาก็จะมีบันไดค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถังดับเพลิงนะคะ เดี๋ยวปาจะให้เบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ วิถีของเขา เด็กลูกครึ่ง เด็กวัยรุ่นนะ นี่เป็นมุมที่เขาทำงาน บางวันตี 5 6 โมงนะคะ ถ้าเขาบังเอิญต้องใช้อะไรทำงานตรงนี้เพื่อที่จะเอาไป เขาเอาไปแบ่งเพื่อนด้วยนะคะ ทำแมสค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะทำแบบสไตล์เขา ปาก็จะได้แนะนำเขาอยู่นะคะ เวลาปามีเพื่อนที่ทำแมสเหมือนกัน อย่างช่องพี่เล็กนะคะ ซึ่งก็ทำได้หลายแบบนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นการฝึกหัดนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากสำหรับเขานะคะ เขาทำเป็นไวมาก เขาได้จากเย็บผ้า ซึ่งเป็นของขวัญล่วงหน้ามานะคะ ซึ่งปายังไม่เคยจับเลย จะจับครั้งแรกก็ตอนนี้ <laughs> ยังไม่เคยลอง มันจะมีแบบใช้เท้าด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งปาก็ไม่ได้ถนัดในการที่จะใช้จักรเย็บผ้านะคะ ซึ่งก็ รอเวลาที่เขาจะว่างจากจักรนะคะ เพราะว่าอีกสักหน่อยเขาก็จะโตขึ้นแล้วอาจจะต้องได้ไปเรียนต่อที่อื่นๆนะคะ เวลานั้นนะคะปาก็จะได้ใช้เครื่องจักรอันนี้นะ เป็นการฝึกตัวเองนะคะ โดยที่จะให้แฟนเป็นคนหัดให้นะคะ พ่อบ้านที่นี่เขาเย็บจักรเขาใช้จักรเป็นนะคะ เพราะว่าแม่เขาก็มีนะคะ คนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือหยังนะคะ จากพ่อแม่เนาะค่ะ พ่อแม่พามีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะมี เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็น คือเด็กน้อยบ้านเฮานะคะ พ่อแม่มีรถยนต์ เด็กน้อยก็ค่อนข้างจะขับรถเป็นเร็วนะคะ มีอะไรคือเขาก็จะใช้เป็น ถ้าพามีแบบเครื่องมือเครื่องจักรอะไร เด็กเขาก็จะใช้เป็นนะคะ ซึ่งบ้านปาเนี่ยแม่ก็จะเย็บโครเชต์หรือว่าอะไร เย็บเสื้อ ไม่ใช่เย็บ ถักเสื้อ ถักหมวก ถักอะไรนะ ถักหมอน หมอนเนี่ย อยู่ภาคอีสานนะคะ ตู้เนี่ย เหมือนตู้โชว์ แต่ว่าจะมีหมอนขิด มีผ้าห่ม มีเสื้อถัก หมอนถักนะคะ เป็นสิ่งที่โชว์อยู่ในตู้นะคะ ทางภาคอีสานหลายจังหวัดเนาะค่ะ ก็จะมีสิ่งที่ปาเว้าที่เอ่ยมาเนาะค่ะเนาะ เป็นมีขิดหรือเป็นผ้า เป็นผ้าแพรเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วค่ะ ปาก็เอาวิถีของเด็กน้อยลูกครึ่งทางนี้มาให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ละบ้านปาก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าบ้านปาเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะได้ความเป็นไทยด้วย แล้วก็ความเป็นยุโรปด้วยนะคะ European เขาเรียกทางนี้นะคะ European style เนาะค่ะเนาะ หรืออิหยังเขาก็เอิ้นเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาเอิ้นอิหยัง วัฒนธรรมตะวันตกเนาะค่ะเนาะ ซึ่งกะสำหรับปานี่มองบ่ได้แย่นะคะ เด็กที่นี่เขาพูดแล้วเขาแบบว่า มีหลักมีการ มีอิหยังที่แบบว่าเป็นความคิดที่แบบ เขาเว้ากับผู้ใหญ่ เขาเว้ากับพ่อ ที่ปาเห็นเนาะค่ะเนาะ มีเหตุมีผล เว้าดีดีค่ะ อันนี้ก็ถือว่าย่องลูกก็ได้ค่ะ ค่ะ ลูกเฮาเนาะค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาเฮ็ดดีนี่ เฮาก็ต้องชื่นชมเขานะคะ ชมเชยเขา บ่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของก็ได้ค่ะ เป็นคำเว้า มันเป็นเหมือนพลัง เหมือนน้ำทิพย์ เหมือน กำลังใจให้เขาเนาะค่ะเนาะ บ่แพงคำเว้าที่จะเว้าชื่นชมลูกเจ้าของในเมื่อเขาสมควรจะได้รับคำชื่นชมนะคะ นั่นแหละค่ะ กะโอเคค่ะ ป้าเอาภาพที่ ไม่ใช่ภาพที่ เอาคลิป เอาเรื่องราวส่วนเล็กๆนะคะ ในมุมในบ้านของป้านะคะ มุมของครอบครัวเล็กๆ แล้วก็ลูกครึ่งนะคะ มาฝากนะคะ กะจั่งใดกะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณป้าอิ่มเอมที่ชื่นชมมานะคะ ว่าลูกสาวป้าวาดภาพเก่งนะคะ แล้วก็มีพี่เพ็ญเนาะคะ ที่แบบเห็นรูปนะคะ ที่ป้ากะ แต่ก่อนกะมีภาพได้แชร์ออกไปนะคะ ซึ่งกะเป็นงานอดิเรกของเด็กน้อยค่ะ เขาวาดภาพมาเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วก็มีการติดต่อว่าอยากให้ลูกสาวป้าวาดภาพให้นะคะ ซึ่งเขาบ่รับวาดให้ไผค่ะ ถ้าเขาอยากทำเขาทำเองนะคะ เขาบ่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นใคร ต้องพิเศษยังไง หรือว่าจ้างเขาเท่าไหร่ เขาค่อนข้างมีอารมณ์ติสต์ค่ะ เขา นั่นแหละค่ะ คือแบบว่าเอาแต่ใจเจ้าของสะดวกเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ได้ไผเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บายค่ะ